เอาไม่ไหวแล้วว่ะ
สวัสดีครับ
ผมกลับไปเลยไม่ติดนะคราวนี้
เราจะทำการ ใส่กลับเข้าไปนะครับแผง
ดีไหม
RGB นะครับหรือแผงตูดจอนะครับ
จริงดีไหม
จะทำการใส่กลับเข้าไป
กลับไปเร็วๆหน่อย ใหญ่เพื่อ เนี่ยในความเนี่ยบึ้ง
จะทำการวัดนะครับเราจะลองทำการวัดIC ตัวนี้ครับ IC RGB ตัวนี้นะครับ TDA 6108JF นะครับ TDA 6108JF ครับ เราจะทำการวัดนะครับ ว่า มันไฟมาอย่างไรครับ
ป้องกันหรอ
ปรับไปที่โวลต์ DC สายสีดำไปจับไปที่กาวหลอดครับ หรือกาว tuner ก็ได้ครับ
เดี๋ยวนี้เลิกขายไม่รู้นะ
จากนั้นวัดที่ R in นะครับ
ไม่สนใจ
สัญญาณแดงเข้ามานะครับ R in 2.1 โวลต์ครับ จากนั้นก็วัด B in ครับ B in ก็ 2.1 โวลต์ครับเท่ากันนะครับ สัญญาณเข้ามานะครับ จากนั้นก็วัด G in ครับสัญญาณเขียวนะครับสัญญาณเขียวเข้ามาเท่าไหร่ครับ
นี่มาตรงนี้เลยมันโดนฟ้า
2.7 โวลต์นะครับ
เรียกสีอะไร
แสดงว่าปืนเขียวจะต้องสว่างจ้าเลยนะครับ
สัญญาณ G มันหายไปว่ะ
สว่างกว่าสีอื่นนะครับ แต่ปรากฏว่าสีไม่ออกครับอันนี้ R นะครับ
G
2.1 R สัญญาณ R in 2.1 โวลต์ครับ
2.1
2.1 โวลต์ครับ สัญญาณ R in นะครับถ้ามีไฟยิ่งแรงยิ่งสว่างครับ
G
จากนั้นก็วัดที่ G in ครับ 2.7 นะครับวัด B in ครับ 2.1 ครับ
แม่บอกว่า
มันมีความผิดปกตินะครับ G in มีไฟมากกว่าเขานะครับ แสดงว่าต้องสว่างมากนะครับ
นี่สีอะไร
หรือไม่ก็มีการช็อตที่ output นะครับทำให้
สัญญาณ G ไม่มามากกว่า
กินกระแส ที่ output ต่ำลงมากนะครับทำให้ สัญญาณ G in นะครับ ต้องเร่งไฟขึ้นมานะครับ มันจะต้องสอดคล้องกันนะครับไฟ output กับ input นะครับ เมื่อ output ใช้หนักนะครับ input ก็ต้องโวลต์สูงขึ้นนะครับ หมายความว่ามันมีความสอดคล้องกันครับ สอดคล้องกับ output ด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะวัดไฟ output นะครับ ผมจะวัด R out นะครับสัญญาณสีแดงออกมานะครับ ออกมาที่150โวลต์นะครับ สัญญาณ G นะครับ G out ออกมานะครับสัญญาณเขียวออกมา114โวลต์14โวลต์นะครับ เป็นสัญญาณที่จะไปคาโทดนะครับ คาโทด นะครับยิ่งไฟต่ำนะครับยิ่งสว่างครับคาโทดนะครับ คาโทดเป็นลบนะครับ ไฟยิ่งต่ำยิ่งสว่างครับ วัดที่ G in นะครับไอ้ G out นะครับวัดที่ R out ได้150ครับ R out นะครับ สัญญาณ R สัญญาณสีแดงออกมานะครับ150ต่อไปก็ G out ครับสัญญาณสีเขียวออกมา114นะครับ คาโทดเป็นไฟลบนะครับ ยิ่งต่ำยิ่งแรงครับ วัด B out นะครับสัญญาณสีน้ำเงินออกมานะครับ150ครับ สังเกตว่า R out กับ G out นะครับ R out กับ B out นะครับ จะแรงนะครับ R out กับ B out นะครับ จะมีไฟที่ประมาณ 150 ส่วน G out กับมีไฟต่ำนะครับ 110 ซึ่งเป็นไฟ ตามหลักมันจะต้อง สว่างที่สุดเลยครับ แต่ปรากฏว่าสีเขียวหายไปครับ ติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ